ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เรื่องเล่าข่าวไทยบ้าน เรื่องที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็เว้าสู่ลูกสู่หลานฟัง
แม่น
ว่า คือภูแกบของเฮานี่มีพวกผู้เพิ่นศีลหลายๆศีลสูงๆพวกบังบดโอ้เมืองลับแลบ่
เมืองลับแล แม่น
ของพวกเอ่อบังบดอยู่
โอ้น้ำสลามันนี่เต็มเบิดแล้ว
โอ้พวก
ทำมันนี่
อ่าบังบดนี่แม่นบ่
คู่มือนี่
โอ้มีบ่นี่
โอ้บ่ต้องห่วง
โอ้ มันเป็น
ไปถือของก็มาบ่ถือมันแล้วนี่พวกมึงหล่นเนี่ยคู่มือนี่
โอ้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดแนวเฮ็ดแนวอัน
ย่านจนย่านจนว่าคนบ่ค่อยมา
อันนั้นว่าเฮ็ดอันนี้บ่รับบ่ดีนี่สิ
เป็นโลนแล้ว
มัน มีแนวเป็นแล้วเนาะ
แม่น
อืม
แต่ <laughs> ปูก็ยังเป็น
เอาเป็นเป็นเพราะว่าก็เห็นตั้งแต่แต่ว่าก็บ่มีผู้ใดอยู่ได้โดนคือจังผู้ขัง
แม่น
อยู่คนอื่นมามามาอยู่บ่ได้ผมเห็นนะ
มันบ่แม่นที่เขาเจ้า
เนาะผมว่ากันนี้ผมเห็นแต่หลวงปู่อยู่ได้ไหม
แม่น
รูปอื่นมาก็บ่เห็นอยู่ได้ไหมพระรูปอื่นมาผมก็บ่เห็นอยู่ได้นะครับ
แม่น
ก็เห็นแต่หลวงปู่นี่อยู่จังได๋ก็อยู่ได้คันอยู่นี่
แม่น
คือก็ว่าเป็นเจ้าของเพิ่นหรือหรือเป็นไทเดียวกันบ่คือกับอันทางนี่ไทบางบดเพิ่นบ่
แม่น
ไทเดียวกันบ่
เป็นเป็นลูกหลานเพิ่นอยู่นี่
โอ้เป็นลูกเป็นหลานของไทบางบดเพิ่นบ่
อือเป็นหลานย่า
โอ้ หลานยา
อืม
โอ้พุ่มพุ่ม
ย่าย่าได้อยู่ถ้ำ
พุ่มพุ่มไหหน้านั่นแม่นบ่ครับ
แม่น
พุ่มมันไหจังซั่น
อืมหลวงพ่ออยู่เทิงย่าอยู่ถ้ำ
โอ้ โอ้หลวงพ่ออยู่เทิงยาอยู่ถ้ำ
คันไผมาบ่ถือเพิ่นก็กำจัดออก
เออมาบ่ถือบ่ต้อง
แม่น
อืมพอผมก็ผู้เฒ่าผู้แก่นำบ้านเพิ่นก็เว้าสู่ฟังดูๆว่าทั้งหลังผู้แก่นั่นเป็นหม่องเมืองบางบดอยู่เพิ่นว่าซั่นนะ
อืม
เพิ่นว่า
แม่นซุมื้อนี่ก็มี
เออผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าผู้มื้อก็มี
อือมีคือเก่า
เออก็บ่เชื่อก็บ่ลบหลู่ล่ะผมก็ได้เออบ่เชื่อบ่เชื่อผมแม่นว่าบ่เชื่อหรือบ่เชื่อก็ช่างแต่ว่าก็บ่ลบหลู่นะครับความหมายแต่ว่าฟังขึ้นมาก็ขออนุญาตเพิ่นนี่ดอกว่าจะถ่วงจะตื่นเด้เออขึ้นมาลูกหลานขึ้นมาถ่ายทำอ่าเพื่อเล่าประวัติให้คนผู้บ่ฮู้ว่าผู้แก่เป็นหยังเป็นจังไดจังไดนะเออว่าก็สิได้เว้าให้เพิ่นได้ฟังนะครับก็สิได้มาถามหลวงปู่ผู้อยู่เทิงผู้ฮู้จักนำแน่นะครับเว้าสู่ฟังดอกอืม
ว้ายลบหลู่บ่ได้เด้
อืมก็เห็นอยู่เนาะหลวงปู่ก็เห็นอยู่เนาะอยู่นี่นะ
แม่น
โอ้
มื้อวันพระนี่
โอ้ยามมันพระบ่
ประจำ บ่แม่นวันพระก็ประจำรอพุทธปูนเขาเจ้ามาเล่นนำ
โอ้
ยาวยาว
เป็นบางบทดิ
แม่น
เออ
เห็นเห็นเขาว่ามีแสงมีหยังขึ้นนำจั่งซี้มัน
แกงเหล็กไหลปูดอกหั่น
โอ้
เหล็กไหลปูเต็มกุฏนี่นั่นอยู่กุฏเทิงนี่ก็มีอยู่กุฏน้ำปูนี่ก็มี
เอา โอ้
คนเมาดู
อ๋ออืม
ทุกมื้อ มาแต่ทั้งอื่นทั้งไกลมาเอาเหล็กไหล
ครับ อื นี่เนาะนี่ที่ว่าที่มาที่ไปของผู้แก่ผู้แก่เนาะ
แม่น
กับประวัติของมันก็บ่ได้มีว่ามันก็เกิดขึ้นมาธรรมชาติเองเนาะอันอันคำว่าผู้ไอ้ไอ้แกบนี่
แม่น
บ่มีผู้ใดมาเฮ็ดมาสร้างให้มัน
แม่น
เออมันก็ออกมาเองเป็นเมือง
มีเอง
เออมันบ่แม่นเป็นเมืองของอันนี้บ่ผู้เพิ่นบังบดอยู่นี่บ่แม่นได เมืองที่ไอ้บังบดเพิ่นอยู่เพิ่นจังมีมาจังซั่น
เออ แม่น
บ่มอนเขาเจ้าอยู่นี่แล้วก็มันก็ มองเพิ่นตำข้าวตำน้ำยังไดมันยังไหลออกซั่นยังไดเนาะมองสิแม่นของพวกเพิ่นตำข้าวตำน้ำ
สิแม่นตัว อืม แต่ว่าคนเก็บไปมันคูน
เออเขาเจ้า
เก็บไปไว้ห้านผ้าห้านหยังคูนคักเขาว่า
โอ้คนก็เอาไปเฮ็ดอ่ามองที่เคารพสักการะบูชาเนาะนับถือเนาะว่าของแนวมันออกมันเกิดขึ้นมาธรรมชาติบ่มีผู้ใดมาเฮ็ดให้ออกเนาะ
อืมไปบูชา อืมเขาเจ้า
แต่ว่าแสดงว่าความเชื่อถือก็แสดงว่าเป็นเมืองของพวกบังบดเนาะที่นี่เนาะ
แม่น
จังว่าได้ว่าแกบไหลออกมาสินี่ โอ
มุ่นโก้โจเก๊กๆมีแต่ห้อยไดโนเสาร์เด่น
โอ้ อืมอืมอืมครับ คือเฮ็ดน้องสานี่นี่
มันเป็นเองมันนี่น่ะ
ผมเป็นเองมันบ่โอ
อ่า มันมีอ่างอยู่อยู่กลาง
้ โอ้ทั้งอ่างทั้งน้ำเนาะ
น้ำมันท่านได้บกแล้วน่ะ
โอ้ผมผมขึ้นมาเห็นหมองจ้อน้ำมันมันออกน้ำอยู่นั่น
ออกอยู่
ออกอยู่นั่นมา
ยามแล้งปูก็เอาเคียงลงไปได้
โอ้จักเม็ดหันอยู่หั่น
ร้อยเมตร
โอ้ข้างหลังผู้แก่บ่จ้อน้ำบ่ดันออกได้ <laughs> หลังผู้แก่จ้อน้ำบ่ดันออกได้เนาะ
อืมยามน้ำเบิดก็แก่เคียงคูโบต้าลงไปได้
ไอ้ แนมไปทางนี้ทางนี้เห็นเขมราชเนาะปู่เนาะ
เออนั่นเด้เดี๋ยวไปเขาจันผ่านเขมราชเด้นั่น
โอ้เขมราชทางทางนี้ส่วนทางทางนี้คือทางทิศทิศอ่าทิศใต้
นั่นเด้เดี๋ยวเห็น ที่ตะวันออกสนุมัน
ทางนี้ตะวันออกธนุมาน
เออสนุมัน
ธนุมานทางนี้
ที่ต้นตาล
อ่าธนุมานตอนตานทางนี้
เออ
ว้ายผมว่าคันมันว่าข้าภูเขาเนี่ยเห็นฝั่งลาวได้สิเนาะ
ไว้นั่นเขมราชก็เห็นติดน้ำของได้นั่น
โอ้ที่น้ำโขงบ่หั่น
แม่น
ห้วยบ้านเฮามันเนี่ยเห็นไกลปานนั้นวะโอ้
เขมราชติดติดน้ำโขงได้นั่น
ครับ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 อืมทั้งพี่ก็มันอำนาจผู้บนทองนะทางนี้เนาะไปนี่นี่ผู้บนทอง
แม่น นั่นผู้เกษตรนั่น
ผู้ประเสริฐผู้บนทองเขตจังหวัดอำนาจเจริญ
แม่น
อืมที่มาที่ไปของคำว่าผู้แก่เป็นแนวนี้เนาะ เป็นคำว่าความเชื่อว่าแต่ก่อนแล้วก็มีก็มีมีผู้เห็นเนาะว่าบางอันให้เมืองบางบดเนาะเมืองที่รับแลเมืองบางบด
โอ้แต่พวกมาจังหันปูก็เขาเห็นเห็นหลายอยู่
เออ เห็นมาน้ำเดินน้ำแหงสิบอกครับปู่มาสิมาก็
แม่น เป็นคนอย่างไรมาโหลดก็หายไปเลย
ย่างมากัน ย่างมากันหายไปเลย
เออ
ย่างมาก็หายไปเลยแบบนี้
เมื่อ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 วานเขาเจ้าก็มามาแต่สนุมานเขาเจ้าก็เห็นคือกัน
เออเห็นมาก็หายไปเลยแม่นบ่
ผู้ผู้ใดนั่งอยู่อยู่น้ำปูคือหลายแท้
เออ
มือผู้ใดเลยน่ะ
เออมาหาเขามาใกล้แล้วบ่บ่เห็นไผ
ว่าว่าไก่บ่มี
บ่มีบ่มี
บาเขาเจ้าขึ้นมาเพิ่นเห็น
เออ
นั่งอยู่น้ำปูสาบหลาบอยู่ว่าซั่น
โอ้เป็นจังซั่น
บาดมาไก่แล้วบ่มีคนโอ้ยเงินหลายเขาเจ้าว่า
<laughs> โอ
แต่ว่าเขาเจ้ามากำลังลังมาสนุมานยัน
้อ่า อืม
ตลาดสนุมานก็มา
ถ้าบ่เชื่อก็บ่ลบหลู่ล่ะครับก็แนวมันแนวบ่เห็นเนาะอืม
โอ้ยถามยายเจียนมึงเป็นหยัง
อืม
ยายเจียนมาจังหันกัน
เออ
ย่างยาวยาวมาพวกของบดมาจังหัน
อ่าผมกับผู้ลูกผู้หลานลงมาถึงสิมาถ่ายทำในมื้อนี้ก็ให้อยู่ดีมีแห้งล่ะบ่ให้ท้วงบ่ให้ตื่นล่ะนะครับเห็นมา
มออยู่ดีมีแห้งเบิดน่ะไฟขึ้นมานี่
เออก็ให้อยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนนะครับเออ
บางเที่ยก็ฝันดีพร้อมแล้ว
นะครับเออถึงเลขความป่ะ
<laughs> แม่น
โอ้ได้เลขความแล้ว
คนคนถือน้ำปูแทบทุกงวดตัว
<laughs> โอ้ถือรางวัลที่หนึ่งหมดแล้วปูมันหนึ่งคุ้มค่า
เลขเล่าเลขไทยถือน้ำปูทุกงวด
โอ้ หมอเนี่ยผมอยากได้ลอตเตอรี่ถึงวันที่หนึ่งหมดแล้ว
เออปูก็จะฝันฝันเลยอยู่บ่ได้ <laughs> เลยแต่ดี
ถึงลอตเตอรี่ไปแล้วเออ
ได้ยินแต่ข่าวเว้ย
เที่ยวเที่ยวเที่ยวไปเที่ยวมาจำพรรษาบ้านนั่นบ้านนี่นะเออว่า
คุมือบ่ไปไสล่ะเด้ จอดแล้วคุมือนี่อยู่ทั้งผู้อย่างเดียว
มาครับแต่ก่อน เออ
ไผก็บ่ไป
ภาวนาทั้งนี้แล้วเนาะ
แม่น
นั่งภาวนานี่ อืม ทำนี่แหละนั่งตากแดดพิงแดดนี่มันนี่หนาวอากาศมันหนาวนั่งพิงแดดนี่มันแรง
เออแม่นแม่นพอดี
นั่งนั่งอุ่นแดด
อืมอากาศ
จังว่าบอกเขาห่ม <laughs> นะครับ
ว่าจะได้แดดแต่ยังรอผู้
ภูแกบสุดยอดฮอดแล้วผู้ได้ระเบิงกะ ฮอดแล้วคือกันครับ <laughs> ภูแกบสุดยอด
เป็น เป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้
เออครับ
สำหรับกางเต็นท์นอนชม
ก็ เที่ยวไปน้ำผมแล้วครับมื้อนี้ก็ถือว่าเที่ยวไปน้ำผมเลยครับมาผู้บ่ได้มาก็เบิ่งไปในคลิปใน YouTube เลยก็ถือว่าเที่ยวไปน้ำกันเลยครับ
แต่ว่า บ่ ที่ภูแกไปเฮ็ดที่ท่องเที่ยวบ่ได้เด้
อืม
มันผิดเพิ่นอยู่เทิง
อืมมันเพิ่น
คันไผมาเฮ็ดก็ลองเบิ่งเสร็จแล้วเพิ่นสิจักเอาผู้นั้น
เออครับ